หนังเรื่องดาวพระเสาร์ของคุณดามดัสกรนะครับที่ฉายในปี 2525 ถ่ายทำที่สระบุรีครับ มาดูนะครับบางส่วนที่เห็นชัดๆว่าเป็นสระบุรีเลยนะครับเขตเทศบาลเมือง สระบุรี แล้วก็จะไปที่บขส.สระบุรีนะครับอันนี้น่าจะอยู่ด้านข้างนะครับ ฉากนี้จะเปิดตัวสองพระเอกมาเจอกันนะครับท่านแรกก็คือคุณทูลหิรัญทรัพย์ ผู้ที่ขับรถมาส่งก็คือคุณทิติมานะครับและคุณสรพงษ์ชาตรี ก็จะลงจากรถสองแถว คันนี้แหละครับ ลงมาแล้วก็จะ ไปเรียกว่าไปมีเรื่องกันที่ ร้านที่ลุงโกรงกางเกงแดงขายอยู่นะครับแต่ว่า เป็นการเปิดตัวพระเอกดาวพระเสาร์นะครับไตเติ้ลก็จะขึ้นตรงนี้แหละครับแต่ว่า ตัดออกไปนะครับไปดูอีกที่หนึ่งนะครับที่สรพงษ์ชาตรีแล้วก็คุณทูลหิรัญทรัพย์นั้นลุงโกรงนะครับ ไปเจอกันก็คือที่บขส.สระบุรีนะครับ เห็นไหมครับคุณ ทูลนั้นเดินตามมา นี่เป็นบขส.เมื่อ42ปีที่แล้วนะครับ ราวๆปี 2525 นะครับ คาดว่าน่ากำลังจะมีการปรับปรุงนะครับแล้วก็ถ่ายทำในช่วงที่เป็นหน้าฝนนะครับข้างหลังนั่นเห็นเป็นน้ำขังเลยนะครับ แล้วก็เดินมาที่ ภายในบขส.นะครับที่นั่งคอยรถนะครับคุณทูลก็จะพยายามตื้อนะครับขอติดตามคุณสรพงษ์ชาตรีไป แต่คุณสรพงษ์นั้นไม่ให้ไปนะครับ แต่ในที่สุดก็ได้ไปด้วยกันแหละครับ มาดูอีกที่หนึ่งนะครับที่ถัดจากสระบุรีเป้าหมายที่คุณ ทูลจะไปก็คือไปที่ชัยนาทนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวทั้งคู่จะไปที่ ลพบุรีก่อนนะครับ ไปที่พระปรางสามยอดลพบุรี แล้วก็จะพักอยู่ที่โรงแรมเมืองทอง โรงแรมเมืองทองนี่ก็คือ location หนึ่งนะครับ ที่หนังคุณอุ๋ยเพิ่งจะถ่ายทำไปนะครับก็คือเรื่อง มนต์รักนักพากย์นะครับ แต่นี่เป็นโรงแรมเมืองทองจริงๆนะครับที่ยังเปิดกิจการอยู่ในปี 2525 นะครับ หนังเรื่องดาวพระเสาร์เขาก็ไปถ่ายนะครับแต่เข้าใจว่าน่าจะถ่าย ด้านนอกแบบนี้แหละครับส่วนที่เป็นโรงแรมนั้นน่าจะเป็นที่อื่นนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการถ่ายตัดแปะนะครับ